สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิป คลิปหลักล่างของตะเกียงเจ้าพายุ เยอรมันนะครับ เนี่ยครับ ตะเกียง ตะเกียงเจ้าพายุเยอรมันเนี่ย อย่างเงี้ยครับ พอเรารื้อเสร็จปุ๊บ เราถอดออกมาถอด หลักวนถอด หลักล่างของตะเกียงเจ้าพายุออกมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ หลักล่างของตะเกียง เจ้าพายุเยอรมันแท้ครับ นี่ครับ กับอย่างเงี้ยครับ มันมีสองแบบแบบนี้ นี่คือแท้เดิมเลยนะครับ เนี่ยครับ คราวนี้ ลูกเบี้ยวเนี่ย คือชุดวาล์วแป้นบิดชุดนี้นะครับ กับเหล่งศกเข็มเนี่ย มันจะมีลูกเบี้ยวอยู่ตรงกลาง ถ้าเราถอดออกนะครับ ถอดตัวนี้ออก คือ คือเอาไปแจเลื่อนเนี่ยครับ จับตัวนี้ครับ แล้วก็หมุนออกมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คือเหล็กส่งเข็มเยอรมันแท้ มันทำงานโดยการ เนี่ยครับ ไอ้แกนลูกเบี้ยวเนี่ย มันก็เวลาเราใส่เข้าไปขานเข้า มันก็ไปเข้าในร่องนะครับ แล้วมันก็จะหมุนขึ้นลงนะฮะ หมุนแกนเนี่ยขึ้นลง คือมันเป็นวงกลมนะครับ แกนวาล์วแป้นบิดเนี่ย ผมจะอธิบายยังไง อธิบายก็ยาก เอาที่ผมเข้าใจนะครับ คือผมจะอธิบายอย่างนี้ วงกลมเนี่ยครับ ทำงานเป็นสี่ quarter คือแบ่งสี่อะครับ ถ้าตะเกียงแป้นบิดเนี่ย แป้นบิดเนี่ยหมุนขึ้น สิบสองนาฬิกาอย่างเงี้ย อยู่ตำแหน่งปิด ถ้าเราหมุนหมุนขวาไปหนึ่ง quarter เนี่ยคือ เก้าสิบ องศาเนี่ย มันก็จะอยู่ในตำแหน่งเปิดครับ เข็มลง พอเราหมุนลงไปข้างล่างเนี่ย อีกหนึ่ง quarter ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เข็มมันก็จะขึ้นครับในตำแหน่งปิด แล้วเราหมุนอีกหนึ่ง quarter อีก เก้าสิบ องศามันก็จะมาอยู่ ด้านซ้ายอย่างเงี้ยครับ เข็มมันก็จะเปิดครับ เข็มมันก็จะลง แล้วพอขึ้นไปข้างบนอีกที สิบสองนาฬิกาเนี่ย เข็มมันก็จะขึ้นในตำแหน่งปิดอย่างเงี้ยครับ คือพูดง่ายๆวงกลมแบบแบ่งสีอะครับ ลูกเบี้ยวทำงานไปกลับครับ เนี่ยครับ ก็เป็นการตั้งเข็มในวาล์วแป้นบิดอย่างเงี้ย แต่คราวนี้ มันจะยากตรงที่ เอาแกนเนี่ยครับ เข้าใส่ในร่อง ในร่องบากของตะเกียงเนี่ยครับ อันนี้ต้องฝึกฝนเยอะๆครับ ค่อยๆเอาใส่จนกว่าจะเข้าครับ ถ้าท่านทำบ่อยมันก็จะเข้าง่าย แต่ช่วงแรกๆมันจะไม่ค่อยเข้าครับแต่ก็อดทนเอาครับ ครั้งแรกอะครับไม่มีอะไรเข้าง่ายๆหรอกครับพอมันเข้าได้แล้วยาวครับทีนี้ ก็จะ ก็จะเชี่ยวชาญเหตุผลเพราะได้ทำบ่อย ไอ้ลูกเบี้ยวเหล็กส่งเข็มเนี่ย มันก็จะมีเหล็กตัวบนเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีน็อตตัวเมียอยู่เนี่ย น็อตตัวเมียเนี่ยมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับเนี่ยครับแล้วก็หมุนน็อตตัวเมียลง ไอ้ตัวเนี้ยก็คือตั้งเหล็กส่งเข็มอะครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นเนี่ยเข็มมันก็จะสูงขึ้นถ้าเราเลื่อนลงเนี่ยเข็มมันก็จะต่ำลงครับ มันก็จะตั้งเหล็กส่งเข็มให้คอเหล็กส่งเข็มไปแตะหลังนมหนูอะครับที่พูดกันโดยทั่วไปว่าเวลาปิดแล้วปิดสนิทไหมก็คือตั้งไอ้ตัวนี้แหละครับ การตั้งเหล็กส่งเข็มนี่ต้องอดทนนะครับอดทนฝึกฝนมากๆเหตุผลเพราะว่า จะตั้งให้มันแตะพอดีเนี่ย ฝึกเยอะๆครับซื้อเข็มมาเยอะๆซื้อไส้มาเยอะๆครับ แล้วท่านจะเข้าใจว่าการที่ทำให้เหล็กส่งเข็มแตะพอดีกับเกือบแตะเนี่ยหรือใกล้จะแตะเนี่ย อะไรให้แสงดีกว่า อันนี้ท่านจะเข้าใจได้เองครับเหตุผลทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวในการตั้งเหล็กส่งเข็มของ ของหลักล่างตะเกียงเจ้าพายุ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันไม่ได้สร้างมาแบบเหมือนประตูน้ำนะครับ ปิดเสร็จปุ๊บน้ำไม่ไหลเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เหตุผลเพราะว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันเพิ่มความร้อนให้ตัวมันเองไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้อง คือเอาอย่างนี้ดีกว่าข้อกำหนดที่ปิดวาล์วแป้นบิดเนี่ยเราตัดเลยเนี่ยก็คือตะเกียงเจ้าพายุที่เป็นพ่นไฟครับ ส่วนเจ้าเจ้าตะเกียงเจ้าพายุที่ไม่เป็นพ่นไฟเนี่ยเราไม่ได้ตั้งให้ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เอาง่ายๆนะครับตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยหลีเนี่ยพอท่านหลีเนี่ยสักพักมันสูญเสียความร้อนมันก็จะสะดุดกับพึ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 บอย่างเงี้ยครับเหมือนตะเกียงพัง เหตุผลเพราะว่ามันสูญเสียความร้อนครับ แล้วข้อเสียของตัวมันคือตัวมันเองไม่สามารถเพิ่มความร้อนให้ตัวมันเองได้ครับ ถ้าเราจะให้มันกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมไม่สะดุดเราก็ต้องเติมแอลกอฮอล์ใส่ถ้วยแอลกอฮอล์เพื่อเผาหลัก เผาหลักวนนะครับเพื่อเพิ่มความร้อน ให้ความร้อนมันคงที่แล้วมันก็จะทำงานได้ปกติ อันนี้มาขยายความให้ฟังนะครับ ไม่ใช่ว่า ต้องตั้งตะเกียงให้มันเป๊ะเป๊ะอะไรทำนองนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คือที่ผมพูดเนี่ย เป็นของผมคนเดียวนะคนอื่นไม่เกี่ยว คือผมกำลังจะบอกว่าตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยมันไม่ใช่แบบหลีดับหลีหลีเล็กๆเพราะเชื้อเพลิงมันเป็นก๊าซร้อนครับมันมาจากน้ำมันครับมันไม่ใช่แบตเตอรี่มาจากไฟฟ้าที่จะต้องหลีได้อะไรได้ไม่ได้ครับ คือจริงๆด้วยหลักการทำงานของพวกนี้มีลมเข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นเองครับแต่มันเป็นเมนนวลครับมันจะลดไม่ได้ครับ ร้อยทั้งร้อยผมทำตะเกียงมากี่ตัวพอหลีเนี่ยสะดุดหมดครับสูญเสียความร้อนสะดุดทุกตัวครับ ตัวเป็นแสนก็สะดุดครับ คือไม่ว่าจะตะเกียงดีไม่ดีเหมือนกันหมดครับเหตุผลเพราะว่าด้วยหลักการของมันมันเป็นแบบนี้ อันนี้ผมเอามาขยายความแบ่งปันให้ให้ฟังนะครับแต่ฝึกฝนแล้วทำได้ก็ดีครับก็ดีเป็นเรื่องดี แต่ว่าผมมาขยายความให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้ไม่งั้นท่านลองไปตั้งตะเกียงดูครับแล้วท่านจะเข้าใจว่าทำไมยังไงเพราะตะเกียงเนี่ยมันต้องจุดเป็นหลายชั่วโมงครับ สามสี่ ชั่วโมงคราวนี้รู้จะรู้เองเลยครับไม่ต้องมาให้ใครบอกเลยครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็มีอะไรก็เอามาแชร์กันนะครับแบ่งปันกันเพื่อคนที่ไม่รู้ เพราะว่า เราทำตะเกียงเพื่อการพัฒนาครับ เพื่อคนที่กำลัง เด็กๆอะครับที่กำลังจะก้าวขึ้นมาดูตะเกียง มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งให้เขาดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ สุดท้ายนี้ผมก็ ขอขอบคุณครับที่อดทนฟัง ผมพูด จนจบ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคนที่ชอบตะเกียง สวัสดีครับ